อวนเข็นสำเร็จรูปนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ความยาวนะครับพิเศษนะครับ1หมอนครึ่งต่อแบบนี้นะครับเธอจะอยู่ คอยใคร เอานะครับ จะอยู่คอยใครแล้วครับ ไม่ต้องคอยนะครับนี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับนี่พร้อมจัดส่งทันทีนะครับนี่ผมต่อไปให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นอวนเข็นนะครับ ความยาวพิเศษนะครับ1หมอนครึ่ง หรือว่านะครับที่บางคนถามมานะครับว่า 1 หมอนครึ่งนี่มันยาวเท่าไหร่นะครับ ยาวประมาณนะครับ150 เมตรนะครับ1หมอนนะครับ100 เมตรนะครับ แล้วก็ 1 หมอนครึ่งนะครับ1หมอนครึ่งนะครับ ก็ 1 หมอนครึ่งแบบนี้นะครับ ยาวประมาณ 150 เมตรนะครับ ตานะครับ หัวนี้นะครับ หัวตัวอย่างนะครับ ตาขนาด 3 เซนนะครับนี่ดูนะครับนี่ตัวอย่างนะครับนี่ตาขนาด 3 เซนประมาณนี่นะครับ ยัดนิ้วก็พอดีนะครับ ก็นะครับเป็น N นะครับเบอร์ 25 นะครับ N เบอร์ 25 แล้วก็ลึกนะครับในแนวดิ่งแบบนี้นะครับ ประมาณนะครับ2 เมตร 25 นะครับนี่แล้วก็เชือกคร่าวนะครับนี่เชือกคร่าวแบบนี้นะครับ หนา3 มิลครึ่งแบบนี้นะครับ เวลาชักนะครับ เวลาจับนะครับจะได้ถนัดมือนะครับ เพราะเราต้องใช้แรงดึงนะครับนี่นะครับ แรงดึงอวนแบบนี้นะครับ ก็นะครับใช้3 มิลครึ่งนะครับ ผมรู้สึกว่ามันพอดีที่สุดนะครับ ผมชอบนะครับ ผมก็เลยทำขายลูกค้าแบบนี้นะครับนี่อันนี้นะครับ อันนี้อวนล้อมนะครับอวนล้อม N20 ก็ยังมีอยู่นะครับ อันนี้1หมอนนี่เดี๋ยวให้ดู1หมอนบ้างนะนี่นะครับ หัวนี้นะครับ1หมอนนะครับนี่1หมอนนะครับ1หมอนเต็มนะครับ มาในห่อนะครับ ก็ห่อแบบนี้นะครับ แล้วก็มามาดนะครับ ก็เหลือประมาณ100 เมตรนะครับนี่ทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับ แต่ความยาวนะครับ ตัวนี้หมอนครึ่งจะยาวกว่านะครับ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ลูกค้าจะใช้นะครับ ถ้าชอบก็กดสั่งได้เลยนะครับ บนตะกร้าร้านค้า หรือถ้าหาไม่เจอนะครับ สั่งไม่ได้นะครับ ก็ทักข้อความมาหาผมนะครับ ร้านขายอวนริมทะเลติดหาดสำเร็จนะครับ ร้านท่าชนะอวนลากนะครับ ผมโพอวนเขียนนะฝากไว้ด้วยนะครับ ก็นะครับนี่ดูอ่ะ ดูชิ้นงานนะครับนี่เชือกคร่าวหนา3 มิลครึ่งนี่ N เบอร์25นะ N เบอร์30อะไรก็มีนะครับเยอะแยะหนุนร้อยตาอะไรก็มีนะครับหนุนนะครับนี่เดี๋ยวพาไปดูร้อยตาบ้างนะ นี่ นะครับ หัวนี้นะครับนี่ลึกร้อยตานะครับ เป็นอวนใหม่ทั้งหมดนะครับนี่นะครับนี่นะครับนี่แบบนี้นะครับลึก100ตานะครับ ไม่ใช่ไม่มีนะครับมีนะครับ ขนาดอื่นก็มีนะครับ2เซน8อะไรเยอะแยะนะครับอวนล้อมหนุนนะครับ ก็ถ้าสนใจนะครับกดสั่งได้เลย ฝากไว้ด้วยนะครับ ร้านท่าชนะอวนลาก ร้านขายอวนริมทะเลหาดสำเร็จท่าชนะ บ๊ายบาย